โครงการประเมินผลนักเรียนนานาชาติ หรือ PISA มาจากคำว่า Program for International Student Assessment เป็นโครงการที่เริ่มโดยองค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ โอ อี ซี ดี ซึ่งถือหลักพื้นฐานว่า คุณภาพของการศึกษาเป็นตัวชี้วัดศักยภาพของการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โดยมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้น คือการตรวจสอบว่าเยาวชนวัย สิบสี่ถึงสิบห้า ปีมีความรู้และทักษะที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตบนโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็วมากน้อยเพียงใดในแต่ละประเทศ ซึ่งมีประเทศที่เป็นสมาชิกของ โอ อี ซี ดี จำนวน สามสิบเอ็ด ประเทศ และประเทศที่เข้าร่วมโครงการณปัจจุบันอีกจำนวน สี่สิบสี่ ประเทศ รวม เจ็ดสิบห้า ประเทศ ร้อยละ เก้าสิบ ของประเทศดังกล่าว ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจโลก PISA จะทำการทดสอบนักเรียนใน สาม เรื่องด้วยกัน อันได้แก่การรู้เรื่องการอ่าน Reading Literacy การรู้เรื่องคณิตศาสตร์ Mathematics Literacy และการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ Scientific Literacy ทั้งสามทักษะ PISA ได้ทำการศึกษาและวิจัยแล้ว พบว่าเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญยิ่งในการใช้สำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต การดำรงชีวิตของสังคมยุคใหม่ และเป็นตัวชี้วัดศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ประเมิน สาม ปีต่อหนึ่งครั้ง ครั้งแรกเมื่อปี สองพัน ชื่อของโครงการจึงตั้งตามปีที่ทำการประเมินคือ PISA สองพัน PISA สองพันสาม PISA สองพันหก PISA สองพันเก้า โดยในแต่ละครั้งจะให้ความสำคัญและน้ำหนักของเรื่องที่จะทำการประเมินแตกต่างกัน ในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ห้า คือ PISA สองพันสิบสอง จะให้ค่าน้ำหนักการประเมินมากในด้านการรู้เรื่องคณิตศาสตร์ การรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ และการรู้เรื่องการอ่านตามลำดับ เน้นการประเมินสมรรถนะของนักเรียนที่จะใช้ความรู้และทักษะเพื่อการเผชิญกับโลกในชีวิตจริง มากกว่าการประเมินความรู้ที่ได้เรียนตามหลักสูตรณปัจจุบัน ซึ่งเรียกสมรรถนะนั้นว่า literacy หมายถึงการรู้เรื่องนั่นเอง ผลของการประเมินนักเรียนนานาชาติหรือ PISA จึงเป็นตัวชี้วัดคุณภาพการศึกษาว่าระบบการศึกษาเตรียมเยาวชนให้พร้อมสำหรับอนาคตหรือไม่เพียงใด จุดเด่นของ PISA คือการประเมินที่มองไปถึงชีวิตในอนาคตมิใช่การประเมินตามเนื้อหาในหลักสูตรที่เรียนกันอยู่ในปัจจุบันและทำการประเมินอย่างต่อเนื่องในทุกๆสามปี เหตุผลที่ PISA เลือกประเมินผลนักเรียนวัย สิบห้า ปีก็ด้วยเพราะเป็นวัยที่กำลังจะจบการศึกษาภาคบังคับนั่นเอง ประเทศไทยของเราเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ PISA สองพัน ซึ่งเป็นการประเมินครั้งแรกของโครงการนั่นเอง ณ ปัจจุบันนี้มีการประเมินไปแล้วถึง สี่ ครั้งด้วยกัน ผลการประเมินของนักเรียนประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในระดับที่ต่ำจนน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง แม้ว่าจะเริ่มมีผลการประเมินในครั้งล่าสุด PISA สองพันเก้า ผลของการประเมินจะพัฒนาขึ้นสูงขึ้นก็ตามหากเมื่อเปรียบเทียบกับผลการประเมินของประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี และประเทศที่ขอเข้าร่วมโครงการแล้ว ก็ยังต่ำกว่าอีกหลายสิบประเทศ และที่สำคัญคือต่ำกว่าประเทศในแถบทวีปเอเชียด้วยกัน นักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกก่อนการตัดสินใจว่าจะเข้าไปลงทุนในประเทศใดในปัจจุบัน ได้มีการนำผลการประเมินนักเรียนนานาชาติหรือ PISA มาเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการตัดสินใจไปทำการลงทุนณประเทศนั้นๆเพราะถ้าผลการประเมินของ PISA ออกมาในระดับที่ดีสูงกว่าประเทศอื่นๆ นั่นก็หมายถึงระบบการจัดการศึกษาได้มีการวางแผนการเตรียมคนให้มีคุณภาพในอนาคต ธุรกิจในการลงทุนของนักลงทุนย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนั่นเอง แม้ว่าการประเมินผล PISA จะไม่นำมาใช้ในการตัดสินผลการเรียนของนักเรียน หรือนำมาประกอบในการนำไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ไม่มีผลต่อการประเมินผลใดๆในระดับของสถานศึกษาก็ตาม แต่ผลการประเมินของ PISA กลับมีผลอันยิ่งใหญ่มหาศาลต่อการดำรงชีวิตของประชากรทั้งประเทศกว่า หกสิบ ล้านคน เพราะผลการประเมินของ PISA คือตัวบ่งบอกที่มาของคุณภาพคนในอนาคตของชาติ คือที่มาของการพัฒนาประเทศชาติด้านเศรษฐกิจ คือที่มาของการตัดสินใจของนักลงทุนรายใหญ่ระดับโลก และคือต้นทุนอันยิ่งใหญ่ในการพัฒนาประเทศชาติให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศนั่นเอง หากจะกล่าวให้สั้นๆว่าการประเมินผลนักเรียนนานาชาติหรือ PISA คือการสอบเพื่อชาติ ก็คงจะมีความหมายที่เข้าใจได้ตรงกันกระมัง ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของชาติทุกภาคส่วน เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือ PISA สองพันสิบสอง เวียนมาบรรจบครบรอบเป็นครั้งที่ห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะหน่วยงานหลักของกระทรวงศึกษาธิการที่รับผิดชอบจัดการศึกษาให้กับนักเรียนวัย สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ขอฝากความหวังไว้กับสถานศึกษากว่า สองร้อย โรงเรียน ที่จะเป็นตัวแทนสถานศึกษาทั่วทั้งประเทศที่ได้รับการสุ่มการประเมินผลนักเรียนนานาชาติครั้งนี้ ขอฝากความหวังกับนักเรียนกว่า หกพัน ชีวิตที่จะทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศกว่า หกสิบ ล้านคน ให้ช่วยกันทำให้ผลของ PISA สองพันสิบสอง ดีขึ้น สูงขึ้น เพราะนี่คือองค์ประกอบอันสำคัญยิ่งประการหนึ่งในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้า ถาวร และยั่งยืนสืบไป ในนามของคนไทยทั้งแผ่นดิน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยกันผลักดันคุณภาพของการศึกษาไทยให้พัฒนา ก้าวหน้า ก้าวไกล ตลอดกาล กราบขอบพระคุณ